ครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราสร้างตัวติดตั้ง ยู เอส บี ของ Big Sur นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาลองติดตั้งกันนะครับ อันดับแรกเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วกด Option ค้างไว้นะครับผม อืม รู้สึกแฟลชไดรฟ์จะหลวม ขยับไปนะฮะ โอเค ก็เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น install mac os big sur นะครับ คลิกเข้าไป อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย จากนั้นรอสักพักหนึ่งครับ ครับ ก็เข้ามาสู่หน้าจอการติดตั้งนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะฮะทุกครั้งที่ลงที่ทำการติดตั้งนะครับ ก็ต้องเข้า Disk Utility ก่อนนะครับ เพื่อทำการ Erase เคลียร์ข้อมูลใน Hard Disk หรือ เอส เอส ดี นะครับ เลือก เอส เอส ดี หรือ Hard Disk ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเลือกที่ Erase ครับ จากนั้นนะครับก็มาตั้งชื่อ Volume นะครับ แล้วก็เลือกเป็นรูปแบบ Disk รูปแบบ File System นะครับ เป็น เอ พี เอฟ เอส แนะนำเลยครับว่าเป็น เอ พี เอฟ เอส นะครับ โอเค พอดีผมตั้งติดตั้งไว้หลายรอบนะครับ ขออนุญาตลบ Volume ออกก่อนเรียบร้อยครับ ตอนนี้เป็น Volume ชื่อว่า Master Big Sur นะครับผม สิ้นสุดเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตลบอีกรอบหนึ่งครับเสียงพัดลมอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมโครโฟนจากตัว MacBook Pro ของผมเลยนะฮะ โอเค หลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จนะครับ ก็ปิดนะครับ สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ โอเค ปิดเข้าไป จากนั้นเลือกที่ติดตั้ง Mac OS Big Sur ดำเนินการต่อไปครับ Next Agree ครับ Agree ครั้งหนึ่งครับผม จากนั้นเลือก hard disk ตัวที่เรา format สักครู่นี้นะครับ ตอนที่เรา erase สักครู่นี้ ก็บอกให้รอนะครับ จริงๆแล้วขั้นตอนไม่มีอะไรครับ ขั้นตอนนี้ก็นั่งดูทีวีได้เลยครับผม ไม่ต้องนั่งรออะไรจนกว่าเขาจะติดตั้งเสร็จ รีบูตประมาณ สาม ครั้ง ติดตั้งเสร็จก็เป็นการเสร็จพิธี นอกนั้นก็เป็นการ config regional นะครับ พื้นที่การใช้ภาษาต่างๆนะครับ ขั้นตอนก็มีเท่านี้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ